โอ้ย ฮ้อนคือบ่ ฝนตกแฮงนี่
ฮ้อน
ฮ้อนบ่
สวัสดีจ้าพี่น้อง ใส่ผัวอีกแล้วจ้ะ ใส่ผัวไปเอาพัดลม ฮ้อน ฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง นี่มาบ่ทันได้อยู่นี่อยู่บ้านลุงใดอยู่บ้านป้านวล
เย็นบ่
เย็นจ้าพ่อ มาบ่ทันได้ เดี๋ยวกินข้าวแล้วยังนี้ไปฮับ เรียนกับเอี้ยเอี้ยออกมานอนน้ำมื้อนี้
สวัสดีเด้อครับพี่น้องมากินข้าวนำกัน
เรียนกับเอี้ยพิมพ์เพิ่น
ก้อยปลาหมึก มึงกันนะ วันนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าว ซื้อกับข้าวถึง
เป็นไง
ก็ จะหน่อยตำแจ่ว อร่อยอร่อย มากินข้าวนำกันครับ หมกไก่ใส่หัวปลี แค่ว่า ซื้อมา แล้วก็ไปให้พี่ให้น้อง
แจกป้านวลแน่ ซื้อแนวกินมากอะต้องแบ่งแล้วเนาะพี่น้อง
ส่วนพะโล้ตาหน่อยมาก บ่ได้ซื้อขาหมูก็ซื้อพะโล้มาให้ตาหน่อย
แซ่บบ่ก้อยปลาหมึก
ว่า
อ่อนดีเนาะปลาหมึกเนาะ
อ่อนดี
ฝนมันตกเลยบ่ได้ไปกินข้าวกับป้านวล แซ่บ ซื้อจักรยานมาใหม่ คิดดู นี่ให้เพชรพาปั่นไปกลับ หนึ่งไปสองกลับสามไปสี่กลับ สี่เทื่อสี่รอบ สี่รอบอ่ะ
อืม
ขาลอยเบิด
เออ
อืม
ลูกสาวเฮอ
บัดนี้จักรยานบาดขา
บ่นั่ง
หัวนางมันคุ้ม
เดี๋ยวเสีย พ่อ
เป็นยากที่ปวดขาอยู่ดอกตื่นเย็น ไปกะสอง มากะสองเป็นสี่แม่นบ่ มื้อนี้8 โล
ปั่นเล่นปั่นเล่นรอบบ้านอีกเด้อ
อืม
ยอดบ้าง แซ่บนะ
จ้ะ
จักรยาน แบบปั่นออกกำลังกายอีหลีของตาหน่อยก็มีเด้อ แต่ว่าบ่ค่อยได้ปั่นบัดนี้เพิ่น บ่ได้แขวนไว้แหม
จังแม่ปั่นได้บ่
อยาก ปั่นได้
ร้อนจะบ่เบี้ยวบ่
บ้า
ร้อนหน่อยๆนึง แม่เห็นคนหนึ่งเพิ่นปั่นซุเช้าเลย
อืม
เพิ่นคนอ้วนนะ อยู่บ้านไผขาวอ่ะ
บัดนี้ ตาหน่อยพันบ่ได้ปั่นตั้งแต่มาอยู่บ้านทงก็บ่ได้ปั่นออกกำลังกาย ก็เลยจอดไว้แต่อยู่ในห้องยางมันก็เลย เสื่อมสภาพเนาะพี่น้อง ต้องไปเปลี่ยนยางใหม่ แต่ก่อนปั่นทุกเช้า แต่ว่าสิว่าตาหน่อยมักหวงของ ตาหน่อยสิเป็นคนมัก หวงแหม ย่านมันเลอะย่านมันหยังเสีย
เสียงหยอกกัน ได้ยินมาฮอดพี่
สิเป็นคน ฮักของหลาย จังรถใหญ่อะ ขี่กลับมา ถ้าว่าจังหวะ ลางเที่ยเพิ่นก็เกรงใจเวลาเพิ่นสิออกไปข้างนอกจั่งซี้ ขี่เข้ามาตรงร้าน เอ้า
เอา
ใครมาส่ง กินข้าว
กินข้าว
อุ้ยลุงมาส่งเหรอ
กินข้าวเอิ้นอีลุงกินข้าว
<laughs>
บ๊ายบายอีลุงกัน
บ๊ายบายลุงก่อน ป๋าไอ้ลุงมาส่งว่ะ
เอิ้นกินข้าว
<laughs> ลุงมาส่ง กินข้าวไปแล้ว เพิ่นไปอยู่กับ แย่
กินฮอดแม่บ่
<laughs> นี่เนาะนิดหน่อยแล้วคนบ่เอิ้นคนกินข้าวแล้ว
แม่นอีหลีพี่น้อง อย่างน้อยส่ำนี้แหน่วะที่ฮู้จักเอิ้นคนกินข้าวบ่
กินข้าวเลย
เอิ้นลุงกินข้าวฮะ
เมื่อกี้ฝนตก เพิ่นกำลังเล่นกับแหย่ม่วนๆก็เลยบ่อยากขัด
ไปส่องพุ่นส่องเบิ่งอยู่พุ่น
ลุง เอิ้นดิล่ะ อีลุงมาส่ง
ตกตก จ้า ทุจ้าเนี่ย
กินไหม ที่ออกมาเรียนอะกินไหม
ตัวจังหัว ยังมันผูกหัว
รู้จักภาษาพี่น้อง
ดูจัก หัว
อ๋
ตั้งหัว
อย่า
จับ
เนี่ยเราเป็นพี่น้องกันบ่
ผู้ใด
ย่าเพ็ญกับย่าใบอะ บ่
อืม
เป็นพี่น้องกันเหรอ แม่นบ่ อืม เป็นเอี้ยน้องบ่หรือจั่งใด
บ่
อืมเอาเขาอยู่วะ
อืม
นี่มา
อืม แตกเหรอ
ย่อย่อย่อ
น้องแน่ มันจะแตก ปวดแก้วแล้วนะ ถ้างั้นแม่ให้กินนะ ถ้าชอบกินยานะ เขาเรียกว่า เปิดตู้เย็นเนี่ย เรียกขวดยาครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผมไปก่อนสวัสดีนะแม่นะ
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า